การจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นโครงการของกระทรวงกลาโหม โดยกองทัพเรือภายใต้รัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ซึ่งเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2559 คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติกรอบวงเงิน 36,000 ล้านบาท ให้จัดซื้อเรือดำน้ำรุ่น Yuan class S26T จำนวน 2 ลำ แถม 1 ลำ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน และต่อมาภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณดังกล่าว คณะรัฐมนตรีจึงได้อนุมัติเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2560 ให้กองทัพเรือดำเนินการจ้างสร้างเรือดำน้ำลำแรก โดยทำข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐ G2G กับบริษัท China Shipbuilding and Offshore International ซึ่งเป็นตัวแทนของสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยวงเงินงบประมาณ 13,500 ล้านบาท โดยแบ่งชำระเงินเป็นงวด 7 ปี รวมทั้งสิ้น 17 งวด ทั้งนี้รัฐบาลให้เหตุผลว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้เป็นไปเพื่อยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงทางทะเล เป็นหลักประกันความปลอดภัยของประเทศ หรือมีไว้ให้คนเกรงใจ อย่างไรก็ตาม โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำได้ถูกจับตามองจากหลายฝ่ายถึงความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้าง เนื่องจากรัฐบาลไม่เคยออกมาชี้แจงต่อสาธารณชนก่อนที่จะมีการอนุมัติแต่อย่างใดทั้งยังก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสิ้นเปลืองในการใช้งบประมาณบริหารราชการแผ่นดิน เบียดบังงบประมาณของกระทรวงอื่นๆ ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่าในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง และประชาชนกำลังประสบปัญหาเรื่องปากท้อง จนได้รับการประเมินกันว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลคสช.เสื่อมถอยและลดลงอย่างต่อเนื่อง การจัดซื้อเรือดำน้ำภายใต้รัฐบาลคสช.โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นความพยายามของกองทัพเรือไทยมาอย่างต่อเนื่องกว่า 30 ปี นับตั้งแต่ได้ปลดประจำการเรือดำน้ำ 4 ลำ ซึ่งประกอบด้วยเรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ เรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงพลายชุมพล ไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างไรก็ตาม โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำของราชนาวีไทย ก็ไม่เคยได้รับการอนุมัติจัดซื้อจากรัฐบาล เนื่องจากเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งนี้ความพยายามแรกเกิดขึ้นในปี 2538 ที่กองทัพเรือขอซื้อเรือดำน้ำรุ่นคอกคัมส์จำนวน 2 ลำจากสวีเดนด้วยงบประมาณ 40,000 ล้านบาท โดยก่อหนี้ผูกพัน 7 ปี ต่อมาในปี 2553 กองทัพเรือได้เสนอขอจัดซื้อเรือดำน้ำใหม่หรือมือสองจำนวน 2-3 ลำ โดยวงเงินงบประมาณ 48,000 ล้านบาท และมาถึงสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร กองทัพเรือก็ได้นำเสนอแผนจัดซื้อเรือดำน้ำมือสองรุ่น U206A จำนวน 6 ลำจากเยอรมนี ด้วยวงเงินงบประมาณ 7,700 ล้านบาท แต่โครงการดังกล่าวก็ไม่เคยถูกเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี จนกองทัพเรือต้องหันไปให้ความสนใจและผลักดันโครงการจัดซื้อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงจากประเทศเกาหลีจำนวน 1 ลำแทน ด้วยงบประมาณ 14,600 ล้านบาท จนกระทั่งถึงรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2559 ได้อนุมัติจัดซื้อเรือดำน้ำรุ่น Yuan class S26T จำนวน 2 ลำ แถม 1 ลำ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยวงเงินงบประมาณ 36,000 ล้านบาท ซึ่งจะทยอยซื้อครั้งละ 1 ลำ ด้วยงบประมาณประจำปีแบบผูกพัน ทั้งนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำได้ผ่านการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สนช. แล้ว และมีความจำเป็นที่จะมีเรือดำน้ำประจำการมากกว่า 1 ลำ โดยกล่าวถึงเหตุผลและความจำเป็นในการจัดซื้อครั้งนี้ว่า เรือดำน้ำมีความจำเป็น เพราะประเทศเพื่อนบ้านมีกันหมดแล้ว อีกทั้งเมื่อซื้อต้องนำมาใช้งานได้ เพราะทรัพยากรทางทะเลของประเทศไทยมีมหาศาล โดยเฉพาะฝั่งอันดามันที่ไทยยังไม่เคยไปสำรวจ อีกทั้งจะมีประโยชน์มากในเรื่องการป้องกันอธิปไตย นอกจากนั้นการขาดเรือดำน้ำประจำการมากกว่า 60 ปีทำให้เกิดรูโหว่ในทางยุทธศาสตร์ทางทะเล และการดูแลพื้นที่ใต้น้ำจึงจำเป็นต้องให้มีเรือดำน้ำในช่วงเวลานี้ เพราะรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ แม้การจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือและรัฐบาลคสช.จะอยู่ในความสนใจของสังคมและถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด แต่สื่อมวลชนและสาธารณชนยังคงเข้าใจว่าโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือเป็นเพียงการอนุมัติกรอบวงเงินจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สนช.และผ่านการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีแล้ว แต่ยังไม่มีมติอนุมัติให้ทำสัญญาจัดซื้อเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนเมษายน 2560 โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำตกเป็นข่าวคึกโครมว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติให้กองทัพเรือดำเนินการจ้างสร้างเรือดำน้ำลำแรกรุ่น Yuan class S26T ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2560 โดยไม่มีการแถลงหรือชี้แจงข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบแต่อย่างใดสำหรับการอนุมัติจัดซื้อครั้งนี้ เป็นการทำข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐ G2G กับบริษัท China Shipbuilding and Offshore International ซึ่งเป็นตัวแทนของสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยวงเงินงบประมาณ 13,500 ล้านบาท โดยแบ่งชำระเงินเป็นงวด 7 ปี รวมทั้งสิ้น 17 งวด สำหรับงวดแรกในปี 2560 ต้องชำระเงินจำนวน 700 ล้านบาท และระหว่างปี 2561 ถึง 2566 ต้องชำระเงินเฉลี่ยปีละ 2,100 ล้านบาท ภายหลังจากเกิดกระแสโจมตีการจัดซื้อเรือดำน้ำในสื่อต่างๆ และสังคมออนไลน์ กองทัพเรือได้ออกมาชี้แจงถึงเหตุผล และความจำเป็นของโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ว่า เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ทางทะเล ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 24 ล้านล้านบาท ทั้งนี้การที่ประเทศต่างๆในภูมิภาคล้วนมีเรือดำน้ำประจำการด้วยกันทั้งสิ้นการที่ประเทศไทยปราศจากเรือดำน้ำประจำการมากกว่า 60 ปี จึงทำให้สูญเสียขีดความสามารถทาง technolog และความมั่นคงทางทะเลของตนเองในด้านนี้อย่างสิ้นเชิง ตลอดระยะ 30 ปีที่ผ่านมา กองทัพจึงได้ศึกษาและจัดทำโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่เคยได้รับอนุมัติจากรัฐบาลใดสำหรับการพิจารณาข้อเสนอในการจัดซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ ได้เปรียบเทียบบริษัทผู้ผลิตเรือดำน้ำจากประเทศต่างๆ มีเพียงบริษัทของจีนเท่านั้นที่ครบเงื่อนไขความต้องการของกองทัพเรือ ไม่ว่าจะเป็นด้านขีดความสามารถและความพร้อมตามความต้องการ ความสามารถด้านการซ่อนพราง ระบบอาวุธที่หลากหลายและรุนแรง และความปลอดภัย ด้านความต่อเนื่องตลอดอายุการใช้งาน การฝึกอบรมกำลังพล และการบำรุงรักษา และด้านงบประมาณของกองทัพ ด้วยเหตุนี้เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นหยวน S26T ที่มีอายุการใช้งานนานถึง 30 ปี จึงคุ้มค่าทั้งในแง่ราคาและประโยชน์ที่ได้รับมากที่สุด กองทัพเรือจึงดำเนินการจ้างสร้างลำแรกในปี 2560 ใช้ระยะเวลาในการสร้าง 6 ปี กระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์ กระแสวิพากษ์วิจารณ์การจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วตั้งเป้าโจมตีไปที่ 2 ประเด็นกล่าวคือ ประเด็นแรก การจัดซื้อครั้งนี้ไม่มีการแถลงข่าว หรือชี้แจงให้ประชาชนรับรู้ข้อมูล ทั้งที่อยู่ในความสนใจของประชาชน การอนุมัติเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปกปิด และปราศจากความโปร่งใส มีลับลมคมใน จึงก่อให้เกิดความกังวล ว่าจะนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อ อาทิ นายวัฒนาเมืองสุข แกนนำพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่า ผู้ที่รับเคราะห์กรรม การจัดซื้อเรือดำน้ำก็คือประชาชนที่นอกจากจะถูกยึดอำนาจไปแล้ว ยังถูกรัฐบาลฉกฉวยเงินไปซื้ออาวุธอีกด้วย ประเด็นที่ 2 การจัดซื้อครั้งนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งยังสิ้นเปลืองงบประมาณเกินความจำเป็นในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง ดังนั้นด้วยวงเงินงบประมาณมหาศาลจำนวนนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในทางสาธารณสุขและการศึกษา รัฐบาลจึงควรทบทวนโครงการนี้ใหม่โดยเร็ว สำหรับนายนิมิตเทียนอุดม ผู้อำนวยการมูลนิธิเข้าถึงเอส และอดีตกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าหากเทียบกันจะเห็นว่าการใช้เงินจำนวนมหาศาลกับการซื้อเรือดำน้ำดูจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระ รวมถึงยังเป็นเรือที่ยังถูกตั้งคำถามมากมาย แต่ยังไม่ได้คำตอบ เช่น เรือคุณภาพดีจริงหรือไม่ ดังนั้นรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติควรต้องคิดหน้าคิดหลังให้มากขึ้น หรือหากนำเงินจำนวน 30,000 กว่าล้านบาทมาใช้กับบัตรทองก็จะช่วยได้มากขึ้น จากปกติบัตรทองที่มีงบประมาณ 4,000 กว่าล้านบาท แม้โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจะถูกร้องไปยังองค์กรอิสระ ก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ทำการตรวจสอบถึงความโปร่งใสและขั้นตอนในทางกฎหมาย แต่องค์กรอิสระก็ตรวจสอบและยืนยันว่าการจัดซื้อในโครงการนี้ได้ทำถูกต้องทุกขั้นตอน โดยผ่านวิธีการจัดทำงบประมาณ ได้รับการอนุมัติโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จึงเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายและไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ความมั่นคงทางทะเลกับการจัดซื้อเรือดำน้ำ การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหม กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง และถูกวิพากษ์วิจารณ์มาทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้รัฐบาลทหารที่การตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชน และสื่อมวลชนเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ก็ย่อมเกิดข้อครหาต่างๆมากมาย ทั้งประเด็นการทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้าง การเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ความสิ้นเปลืองงบประมาณเกินความจำเป็น ตลอดจนการเบียดบังงบประมาณของกระทรวงอื่นๆ อาทิ กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์โดยตรง และเป็นรูปธรรมต่อประชาชน เป็นที่น่าสังเกตว่าตลอดระยะเวลา 5 ปีของรัฐบาลคสช.นั้น งบประมาณของกระทรวงกลาโหมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ ในงบประมาณปี 2557 ก่อนที่คสช.จะเข้ามาเป็นรัฐบาล งบกระทรวงกลาโหมอยู่ที่ 1.83 แสนล้านบาท เมื่อถึงปี 2558 ซึ่งคสช.เข้ามาจัดทำงบประมาณ ปรากฏว่างบกลาโหมพุ่งสูงขึ้นเป็น 1.92 แสนล้านบาท และมีทิศทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จนกระทั่งงบประมาณปี 2562 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายในอำนาจของคสช.งบกลาโหมอยู่ที่ 2.27 แสนล้านบาท ในยุคคสช.การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นโดยเปรียบเทียบ อันมีสาเหตุมาจากดุลอำนาจที่เปลี่ยนแปลงไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจีนมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกากลับมีบทบาทลดลง นอกจากนั้นแล้ว ประเทศต่างๆ ในภูมิภาคยังมีแนวโน้มเพิ่มงบประมาณในการป้องกันประเทศมากขึ้น ซึ่งสวนทางกับหลายภูมิภาคทั่วโลก ในกรณีของไทยได้ตั้งงบประมาณในการป้องกันประเทศสูงเป็นอันดับ 3 ของอาเซียน รองจากสิงคโปร์และอินโดนีเซีย แม้ความมั่นคงทางทะเล maritime security เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ อย่างไรก็ตาม ในทางทฤษฎีแล้ว แนวคิดเรื่องความมั่นคงทางทะเล ยังคงมีความหมายที่ค่อนข้างคลุมเครือ ระหว่างความหมายเชิงลบ negative definition ที่เน้นถึงการปราศจากภัยคุกคามต่างๆ ทางทะเล ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบข้อพิพาททางทะเลระหว่างรัฐ การก่อการร้าย โจรสลัด การลักลอบขนยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ การค้าขายอาวุธ ทำประมงผิดกฎหมาย อาชญากรรมทางสิ่งแวดล้อม อุบัติเหตุ รวมถึงภัยธรรมชาติ กับความหมายเชิงบวก positive definition ที่เน้นความสำคัญไปที่เป้าหมายในอุดมคติที่จะมีร่วมกันทางทะเล ทางด้านการพัฒนายกระดับการบังคับใช้กฎหมายทางทะเล การสร้างตัวเชื่อมต่อทางเศรษฐกิจ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความจำเริญทางสมุทร Blue Growth ทั้งนี้ความมั่นคงทางทะเลมาจาก 4 องค์ประกอบพื้นฐานได้แก่ 1. ความมั่นคงของรัฐชาติ National Security ที่จะถูกเสริมได้ด้วยอำนาจทางทะเล 2. ความมั่นคงมนุษย์ Human Security 3. การพัฒนาทางเศรษฐกิจ Economic Development ที่จะถูกเสริมได้ด้วยเศรษฐกิจภาคสมุทร 4. สภาพแวดล้อมทางทะเล Marine Environment ที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทาง ซึ่งหากพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการจัดซื้อครั้งนี้แล้ว หลายฝ่ายมองว่าถ้าภัยคุกคามทางทะเลของไทยไม่ใช่การรบหรือทำสงครามแล้ว กองทัพเรือไทยก็มีทางเลือกที่ดีกว่า และประหยัดงบประมาณได้มากกว่าในการรักษาความมั่นคงทางทะเล อาทิ การจัดซื้อ Littoral Combat Ship หรือเรือรบที่มีภารกิจหลักในการปฏิบัติการในเขตน้ำตื้น ต่อเนื่องจากชายฝั่งถึงทะเลเปิด เพื่อปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนชายฝั่ง แม่น้ำและอ่าว ตลอดจนปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือในยามภัยพิบัติ และปราบปรามอาชญากรรมได้อีกด้วย